ร้อนจังเลยว่ายน้ำตุ๊ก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  นี่ไป ไปกลางบ่อนู่นเลยเต้ ว่ายน้ำว่ายน้ำ อุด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  ว่ายน้ำร้อนจังเลย ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ
น้ำไม่ลงเอง
ดำเดี๋ยวก็จมน้ำหรอก ยังขึ้นมาแล้ว โอ้ลงไปช่วยเร็ว เออมันเย็นมัน เย็นเย็น เย็นชื่นใจ ไปว่ายอีกแล้ว เออว่ายไปแล้ว ว่ายน้ำขาได้แข็งแรง
ไอ้กล้องกูมันชอบถูกจับกลับมา
ไม่ยอมขึ้นเลยสนุก หมูสนุกว่ายใหญ่เลย ลงอืดอืดอืด ดำ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ลงน้ำเย็นสบาย สะใจแล้วสีดำ คึกเลย คึกเลยดำดำดำ มอมเลยมอมโหยคุกขี้ฝุ่นมอมหมดแล้ว ดำน้อยมอมหมดเลยขี้ฝุ่นยายตัวยังกับไอ้เม่น ตัวยังกับไอ้เม่น มอมมอม มอมเลยไปไหนกันต่อเนี่ย ดำน้อย พากันเที่ยวอีกแล้ว ได้น้ำแล้วมันคึกไอ้ดำไอ้ดำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยคึก เต๊ะเต๊ะ เต๊ะเต๊ะ ดูไอ้ดำมันคึก ลงน้ำแล้วคึกจริงๆ ดำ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  คึกคึก มอมเลย เย็นปวดเยี่ยวไอ้ดำ